วันนี้เรามาอยู่ที่อุโมงค์ต้นไม้ทุ่งนาพาฝันห้าปี
สวัสดีครับห้าปีนะครับ
ห้าปีเลยอาจารย์
ครับผม
วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรดี
อ่าวันนี้ก็อ่าคุยกับพี่จ่าว่าจะคุยเรื่องผักหวานป่านะครับ
โอ้ผักหวานป่า
อ่าเดี๋ยวผมจะขอความรู้จากพี่จ่าเพราะว่าพี่จ่าเนี่ยเขาเรียกว่าลงมือปฏิบัติลงมือปลูกจริง
อืม อืม ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยพี่จ่ามีวิธีการปลูกยังไงนะครับ มันถึงงามอ่าเสร็จแล้วมันถึงมีโอกาสอ่าเยอะในการที่จะรอดนะพี่จ่า
โอ
นะครับก็ก็เลยจะขอความรู้ตรงนี้จากจากคนที่มีประสบการณ์จริงนะครับผม
้ผม อ่ะ ผมอยากจะบอก เอฟซี
ครับผม
ทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้นะครับทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนี่ผมบอกได้เลยว่าผักหวานป่าทุกคนนี่ต้องการที่อยากจะได้
ครับ ครับ
ผมบอกได้เลยผักหวานป่าอยู่นี่มีประมาณเกือบยี่สิบต้นนะครับเกือบยี่สิบต้นเลยถ้านับครบถึงทั้งสามไร่ตรงนี้
ครับผม ครับ
มีเกือบยี่สิบต้น
ครับ
อาจารย์ถามบอกว่า
มีวิธีการปลูกยังไงถึงถึงถึงเอ่อถึงผักหวานจะงามแล้วมันมีโอกาสรอด
ปลูก อ่า
เพราะว่าบางคนเนี่ยไปปลูกผักหวานนะครับเอ่อโดยไม่มีวิธีการเนี่ยเช่นว่าปลูกไปสักสิบเมตรเนี่ยอาจจะเหลือต้นหนึ่งเนี่ยก็ยาก
อืม โอ้เหลือต้นหนึ่งยาก
อ่าพี่จ่าเนี่ยที่ว่าพี่จ่าลงลงทุนปลูกไปประมาณยี่สิบ
ครับผม อืม
กว่าต้นเนี่ยอ่าแต่พี่จ่าเนี่ยเป็นเกือบทุกต้นนะครับ
ใช่
ก็เลยอยากขอความรู้ตรงนี้จากพี่จ่าว่าพี่จ่ามีเทคนิคยังไงนะครับผม
เทคนิคที่ผมปลูกเนี่ยถ้าอยากจะให้รอดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ครับถ้าไม่รอดไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ
ครับผม ครับผม ครับ
ผักหวานป่าเขาต้องการพืชพี่เลี้ยง
อ่าพืชพี่เลี้ยงนะครับ
อืมสำคัญเลยพืชพี่เลี้ยงเพราะว่าผักหวานป่าเนี่ยเขาเกิดอยู่ตามป่าตามเขาเกิดเองเขาเกิดเองเขาสามารถเกิดได้
ครับ ครับผม ครับ
เรามาปลูกเขาแท้ๆนี่เราก็พยายามเลียนแบบธรรมชาติเหมือนกันแหละครับแต่ว่าที่สำคัญ
ครับผมอ่าส่วนมาก พี่จ่าใช้พืชอะไรในการเป็นพี่เลี้ยงนะครับ
อู้พืชพี่เลี้ยงนี่มีเยอะแต่ตัวของผมเองผมใช้ไม้แดงเป็นพี่เลี้ยง
ครับ ครับพี่จ่าใช้ใช้เออไม้แดงเนาะไม้แดงนะครับ
ทำไมผมถึงรู้ล่ะครับ
ครับ
ผมก็ไปดูจากนักปราชญ์ต่างๆมาเหมือนกันอาจารย์
อ่านักปราชญ์นะครับอ่านักปราชญ์ที่เขาทำเกษตรเนาะครับ
อ่า ใช่เพราะว่าผม
ก็ลองมาลองทำดูครับ
ถ้าอยากจะบอกว่าพืชพี่เลี้ยงนี่ก็มีหลายหลายพี่เลี้ยงนะ
ครับ
แต่ที่จะให้เป็นพี่เลี้ยงที่อายุยืนที่สุดก็คือไม้แดง
อ่าไม้แดงนะครับ
นี่นี่มันเป็นความไอ้พูดส่วนตัวนะอาจารย์ความคิดส่วนตัวนะคนอื่นอาจจะเป็นไงก็ช่างแต่ว่า
ครับผมอ่าอ่าที่ลงมือลงมือลงมือจากการทดลองปฏิบัติจริง
ถูกต้องครับ
ครับ
ทุ่งทุ่งนาพาฝันนี่มีผักหวานมีไม้แดงอยู่ตรงไหนผักหวานป่าส่วนมากจะมีอยู่กับไม้แดง
อ่าตรงนั้นเนาะ
ผมจะไม่มีที่อื่นนะครับ
ครับ ครับผม
แต่เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องไปดูว่าผักหวานป่าผมเกิดกับไม้แดงทุกต้น
ครับผม
นะครับเกือบสิบกว่าต้นกับยี่สิบต้นนี่แหละผมใช้ปลูกใช้ไม้แดงเป็นพี่พี่เลี้ยง
ครับผม ครับ อ่าเป็นพี่เลี้ยงอันนี้
ทำไมผมถึงใช้ไม้แดงอาจารย์
ครับผม
เพราะว่าไม้แดงนี่เป็นไม้อายุยืน
ครับ
แต่ถ้าบางคนใช้
อ่าต้นกล้วยหรือต้นอ่าไม้ชนิดเดิมมะละกอได้ไหม
ต้น ต้นกล้วยต้น ไม้ชนิดอื่น ไม่ไม่ไม่ก็ไม่ไม่มันก็ดีครับดีแต่ว่ามันเป็นแค่แค่ระยะสั้นๆอย่างต้นต้นแค
ไม่ค่อยนิยมเนาะ อ่าระยะสั้นนะครับ ครับ
ต้น อ่าเขาเรียกว่าอะไรช่วยอมช่วยอะไรเนี่ยเขาก็ใช้เป็นพืชพี่เลี้ยงได้แต่ว่า
เอ่อเพื่อพี่เลี้ยง
มันจะอายุสั้นนะอาจารย์
อายุสั้นนะครับ
มันเดี๋ยวแล้วก็มะขามเทศนี่ก็เหมือนกันก็ได้ครับแต่ว่า
ครับผมก็ได้นะครับ
แล้วแต่ คนที่ชอบคนที่ถนัด
ครับ
เราปลูกไม้แดงไว้นี่ไม้แดงนี่ปลูกผักหวานป่าเสียบเข้าไปนี่มันจะสามารถที่จะอืม
ครับผม
อยู่ได้โอ้ถึงร้อยปีเลย
อยู่นานนานนานเนาะเพราะว่าไม้แดงก็เป็น
ใช่อาจารย์ครับปลูกทีเดียวกินเจ็ดชั่วโคตรได้นี่
ครับครับผม
นี่ผักหวานป่านี่
ครับเป็นผักหวานนี่เป็นพืชที่อร่อยนะพี่จ๋ากินสดก็
โอ้โหใช่ครับอาจารย์ใช่ใช่
ก็ได้เนาะ กินสดก็ได้หรือจะลวก จะลวกก็อร่อยหรือจะเป็นแกงใส่พวกไข่มดแดงหรือแกงแกงแกงเนาะอ่าแกงแกงก็อร่อยนะครับ
อืม โอ้โห นี่แหละครับ แล้วมันหายากนะอาจารย์
ครับ
บางคนนี่ปลูก แทบจะเป็นลมแล้วก็ยังไม่เป็นนะอาจารย์ครับเราต้องรู้นิสัยอืม
ยังไม่เป็นยังไม่เป็นเช่นว่าลงไปสิบเมตรเนี่ยจะเป็นต้นหนึ่งเนี่ยบางคนก็ไม่รู้วิธีก็บางครั้งก็
อืม
อ่าอ่าเขาเรียกว่าตายทุกต้นนะครับอ่าเนี่ยพี่จ๋าลงประมาณยี่สิบต้นเนี่ยพี่จ๋าว่า
ถูกต้องครับ อืม อืม
อ่าอ่าก็เกือบยี่สิบต้นนะเป็น
เดี๋ยวนี้นะครับอาจารย์
ครับ ครับ
ทุ่งนาพาฝันนี่สามารถปลูกผักหวานแล้วเกิดเมล็ดได้นะอาจารย์
ก็เกิดเมล็ดแล้วนะครับ
คนไหนที่ปลูกผักหวานแล้วมีเมล็ด
ได้เมล็ด
อ่าเป็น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  เป็นต้นตัวเมียนะครับได้เมล็ดนี่ถือว่าถูกหวยเลยนะอาจารย์
ครับผม อ่าถูกหวยเลยเนาะ
ถูกหวยเลยครับอาจารย์
ครับผมนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะขยายขยายเมล็ดแล้วก็จะได้ต้นผักหวานป่าเพิ่มนะพี่จ๋าเนาะ
อืม ใช่ ใช่เดี๋ยวหลังจากเราจบคลิปนี้เราจะพาพี่น้องไปดู
ครับผม ไปดูผักหวานป่า
ดูผักหวานป่า
อ่าที่บางต้นก็อ่าให้ให้อ่าให้เมล็ดแล้วนะครับ
อืม ถูกต้อง
นะครับว่าต้นไหนบ้างที่ที่ที่
อืม
อ่าที่ให้เมล็ดแล้วนะครับผักหวานป่าทุ่งนาพาฝันนะพี่จ๋าเนาะ
อืมเดี๋ยวเรื่องความรู้ว่าปลูกยังไงนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้คลิปนี้ผมก็จะจบไปแค่นี้
ครับ ครับ ไว้เพียงแค่นี้นะครับ
นะว่าเราไม่เป็นการอวดโอ้ว่าทุ่งนาพาฝันก็มีผักหวานป่า
ครับผม
เราจะพาไปดูว่ามันเป็นกันอย่างไร
ครับผม
ไปไปดู
ไปครับผม
ช่วยแต่งเพลงเอาข้าราชการจังหวัดปฏิมาทำเกษตรแบบว่าพี่จิตไม่จะไหวพาฝัน
แน่นอนครับนี่คือเนื้อเพลงจะไหวพาฝัน แนวเพื่อชีวิต
ลูกทุ่งเราเรื่องชีวิตข้าราชการทหารปลดเกษียณที่หันมาทำเกษตรว่าพี่อาไหวพาฝัน คำร้องหันดังอีกครั้งได้เลยครับยกจับปลดเสียนลงมาจากชายแดนฟ้าถึงท้องนาวางปืนไปมาที่เจ้ากระแทนคำสั่งใจยังหนักแน่นดังหินผาแต่ชีวิตใหม่เริ่มต้นกลางท้องทุ่งความฝันซ่อนอยู่ใต้กองฟางกับแสงอรุณยามรุ่งพาใจลุกขึ้นอีกครั้ง จ่าไหวพาฝัน เดินตามรอยพ่อลุงอย่างมั่นคงปลูกข้าวปลูกผักกลางใจต้นไม่ต้องพึ่งเงินล้านแผ่นดินนี้ยังมีที่ว่างให้คนจริงใจเดินตามฝันชีวิตหลังเกษียณของจ่าไหวไม่ใช่แค่หยุดวันแต่เริ่มต้นตั้งตำนาน ลูกหลานเรียกป่าใจยังเขาเราพร้อมข้างเรือนมีปลาปลากับสวนผัก พอเพียงไม่ลำบากไม่ลำพังมีรอยยิ้มแทนเหงื่อที่หลั่งไหล จากสนามรบสุไร สงบใจด้วยธรรมชาติ วิถีชาวนาพิจิตรยกอีกแบบหนึ่งที่ใครๆอาจมองข้ามไป จ่าไหวพาฝัน เดินตามรอยพ่อลุงอย่างมั่นคงปลูกข้าวปลูกผักกลางใจตนไม่ต้องพึ่งเงินล้านแผ่นดินนี้ยังมีที่ว่างให้คนจริงใจเดินตามฝัน ชีวิตหลังเกษียณของจ่าไหวไม่ใช่แค่หยุดวันแต่เริ่มต้นตั้งตำนานลมพัดหน้าเสียงนกกาสะท้อนใจพระของชายคนนั้น แม้ยศจะหล่นจากบ่าแต่เกียรติศักดิ์ยังเต็มใจเจ้าไว้ พาฝัน